คันนี้ค่ะบัตรรายการที่ สิบเก้า นะคะ ดูต่อเลยกับ Toyota Fortuner สามจุดสี่ V Auto ค่ะ รถปี สิบห้าจุดสิบหก กันเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นรถเกรด สี่สอง นะคะเลยจะพิจารณากันได้เลยนะ คันนี้นะคะออโต้สิบกับมีให้ด้วยนะ ราคาเปิดประมูล สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ
สี่แสนแปด
เชิญเลยค่ะ
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านเปิดมาแล้วสี่แสนแปดหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนแล้วสี่แปดสองแปดหกราคาเปลี่ยนแล้วค่ะตอนนี้แสนแปดหมื่นหกพันราคาออนไลน์ค่ะซื้อต่อราคาต่อได้เก้าสองเก้าสี่ราคาเป็นแล้วแสนเก้าหมื่นสี่พันหกพันแปดพันราคาสี่เก้าแปดห้าแสนราคาตอนนี้ห้าแสนสองพันแล้วนะคะออนไลน์ไปต่อได้นะห้าแสนสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนแล้วนะห้าแสนหกพันทับหนึ่งห้าแสนหกพันทับสองห้าแสนหกพันแปดพันหนึ่งศูนย์หนึ่งสองราคาเปลี่ยนแล้วห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันราคาออนไลน์ค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันทับหนึ่งสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันราคาแสนหนึ่งหมื่นหกพันทับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดพันสองศูนย์แล้วค่ะห้าสองห้าสองห้าสองพันราคาเปลี่ยนแล้วห้าแสนสองหมื่นสองพันราคาห้าแสนสองหมื่นสองพันทับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสองพันสองสองพันสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสองพันแปดพันแล้วนะสองแปดแล้วนะห้าแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งค่ะสามศูนย์ราคาออนไลน์ค่ะห้าแสนสามพันหนึ่งค่ะห้าแสนสามพันสองห้าแสนสามหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนหกพันแล้วค่ะห้าสามหกด้านนอกแล้วนะคะลานประมูลแปดพันออนไลน์ค่ะห้าแสนแปดออนไลน์แล้วค่ะห้าแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งห้าแสนสามหมื่นแปดพันสองสี่ศูนย์สี่สองสี่สี่ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะด้านนอกค่ะห้าแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งหกพันออนไลน์ค่ะห้าสี่หกออนไลน์แล้วค่ะไปต่อได้อีกนะห้าแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งค่ะห้าแสนสี่หมื่นหกพันสองแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าสี่แปดสี่แปดห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วค่ะห้าสองราคาออนไลน์ค่ะห้าแสนห้าหมื่นสองพันสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าห้าสี่ห้าสี่ลานประมูลแล้วหกพันราคาออนไลน์ค่ะห้าห้าหกออนไลน์แปดพันราคาเปลี่ยนแล้วห้าห้าแปดแล้วค่ะห้าแสนห้าหมื่นแปดพันหกสิบออนไลน์ค่ะห้าแสนหกออนไลน์แล้วนะห้าแสนหกหมื่นห้าแสนหกพันหนึ่งหกสองหกสี่หกหกแล้วค่ะห้าแสนหกหมื่นหกพันแล้วค่ะตอนนี้ลานประมูลนะหกแปดออนไลน์ค่ะห้าหกแปดออนไลน์แล้วนะคะห้าเจ็ดศูนย์แล้วค่ะตอนนี้ห้าเจ็ดสองแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันแล้วตอนนี้ห้าเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสี่แล้วค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแล้วค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะห้าเจ็ดหกเจ็ดหกแล้วเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดสองแล้วค่ะห้าแสนแปดหมื่นสองพันลานประมูลนะคะแปดสี่แปดสี่ออนไลน์แล้วค่ะห้าแสนแปดหมื่นสี่รับหนึ่งค่ะห้าแสนแปดหมื่นสี่รับสอง
เปลี่ยน อะไรค่ะ น้ำหนึ่ง อะไร น้ำสอง เปลี่ยน อะไร น้ำหนึ่ง น้ำสองเปลี่ยน อะไร เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน อะไร เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง อะไรเปลี่ยน
ห้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดพันเก้าศูนย์แล้วค่ะห้าแสนเก้าหมื่นรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่นสองพันแล้วค่ะออนไลน์ค่ะสี่พันแล้วนะห้าเก้าสี่เก้าสี่ลานประมูลหกพันแล้วค่ะออนไลน์ค่ะห้าเก้าหกอยู่ออนไลน์แล้วค่ะแปดพันแล้วค่ะห้าเก้าแปดเก้าแปดแล้วค่ะลานประมูลหกแสนออนไลน์แล้วค่ะหกแสนบาทอยู่ที่ออนไลน์แล้วหกแสนบาทหกแสนบาทสองพันสองพันแล้วนะหกแสนสองพันแล้วค่ะลานประมูลแล้วนะสี่พันอยู่ออนไลน์แล้วค่ะหกแสนสี่พันแล้วค่ะตอนนี้ออนไลน์ค่ะหกแสนหกพันแปดพันแล้วนะหกแสนแปดพันหนึ่งค่ะหกแสนแปดพันสองหกแสนแปดบาทราคาออนไลน์นะสามศูนย์หนึ่งแปดสองหกแสนหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแล้วค่ะห้าหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันแล้วหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่ง
อะไร เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน อะไร เปลี่ยนค่ะ อะไร นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง
หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทราคาออนไลน์นะสามศูนย์หนึ่งแปดสองสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันสอง
นับสอง
หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทราคาสองศูนย์แล้วค่ะหกแสนสองหมื่นบาทราคาหกแสนสองพันนับหนึ่งหกแสนสองพันสองหกแสนสองหมื่นสองพันสองพันสี่พันแล้วค่ะหกสองสี่สองสี่แล้วนะหกแสนสองหมื่นสี่พันหกพันแปดพันแล้วค่ะหกสองแปดสองแปดแล้วนะหกแสนสามหมื่นบาทสามสองแล้วค่ะหกแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
หกแสนสามหมื่นสองพันสองหกแสนสามหมื่นสองพันบาทราคาออนไลน์สามศูนย์หนึ่งแปดสองหกแสนสามหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์
นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะหกแสนสามหมื่นสองพันบาทสามศูนย์หนึ่งแปดสองสามศูนย์หนึ่งแปดสองมาได้ไปค่ะหกแสนสามหมื่นสองพันบาทขอบคุณค่ะ เชิญต่อ